ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ยตื่นเต้นหัวใจ หัวใจจะวาย เฮ้ย มารอรับวัคซีนนะคะ walk in มาเลยจ้า ฟรีๆนะจ๊ะ เข็มเดียว จอห์นสันนะคะ รอประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหมยาย
ชั่วโมงกว่าแล้ว
ถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิด
ตั้งแต่สี่โมง
ถ้าเกิดหนูไม่ได้จอห์นสัน
ไวเซอร์
หนูได้ไฟเซอร์ หนูขอเป็นรอบหน้าได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะรอเราเป็นสองชั่วโมงแล้วค่ะ
<laughs> กูรอกับมึง <laughs>
ขาแข็งแล้วค่ะ สงสารตูเถอะ
คือแบบไม่มีการนัดหมายนะ แล้วก็อยู่ว่ายายมาเป็นเพื่อนหน่อย ยายบอกโอเค ยายคิดว่า ห้านาทีจบ
เออ
พอยายมาดูคิวค่ะ
โอ้
คิวนะคะ คิวนะคะ คิวนะคะ
ยาว
คิวค่ะ คิวค่ะ จะถึงคิวแล้วอ่ะ
หายใจลึกๆ หายใจลึก
จะถึงคิวแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้น
ๆ กี่โมงแล้ววะเนี่ย เขาไม่ให้ถ่ายรูป
ตอนนี้ก็อยู่รออาการนะคะ นี่ค่ะ อยู่รออาการ สิบห้า นาทีค่ะว่ามีอาการปวดหัวไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วแล้วก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ อาการก็ปกตินะคะ นั่นคือรถบัสนะคะ รถบัสที่เขามาจอดให้บริการนะคะ สามารถเดิน walk in เข้าไปรับการฉีดวัคซีนได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีทุกวันนะคะ เขาจะมีเป็นอีเวนต์นะคะ ในเว็บไซต์ เว็บไซต์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะคะ ใต้ข้างล่างนี้นะคะ เห็นไหม ไม่เห็นเปล่า ข้างล่างนี้นะคะ นี่มาที่ Street Festival ค่ะ วันนี้ วันนี้วันเสาร์นะคะ
อ้าว แกเข้าไม่ได้แล้ว เพราะมันตรวจสีแดง ลองดูดิ
เวรกรรมได้หรือเปล่า
ลองดูก่อนดิ
แล้วแล้วก็เข้าได้แล้วค่ะ มีพวกสตรีทฟู้ดนะคะเพื่อนๆ อาหารเม็กซิกันค่ะ อันนี้เป็นแพนเค้กนะคะ นี่จะบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดแมวอ่ะไม่ได้ฉีดวัคซีนเมื่อกี้นะ ก็คือเข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้า ถ้าแมวไม่ฉีดวัคซีนแมวจะต้องตรวจโควิดนะคะ แล้วก็คนที่มาในในในงานนี้นะคะ ก็คือสามารถถอดหน้ากากได้เลยนะคะ ดูนะคะ ร้านมีติ่มซำมีสตรีทฟู้ดหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้เห็นไหมคะหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ เราก็มาเดินเล่นสตรีทฟู้ดนะคะ อาหารเม็กซิกันค่ะ แต่ละคนก็ไม่ได้ใส่ผ้าปิดปากนะคะ ดูนะคะ คนเดินที่ ที่ยวเล่นกันนะคะ ไม่ใส่ผ้าปิดปากเลยค่ะ เพราะว่าเขาตรวจกันอย่างดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ดีมากเลยค่ะ อยู่ริมแม่น้ำลีมิชนะคะ ทุกคนนะคะก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ แต่ก่อนเข้างานเนี่ย ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่มี เอ่อ วัคซีนนะคะ หรือว่าไม่มีโควิด test คุณก็เข้างานไม่ได้นะคะ
อ้าว
อัปเดตอาการณตอนนี้นะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ ก็ปวดหัวไหม หรืออาจจะมโนมโน
เองไม่ได้นอนอีเจ้าของตื่นแต่เช้า
มโนค่ะ ก็เดินเล่นปกตินะคะ นี่ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ หลังจากการฉีดวัคซีนแล้ววันนี้ก็เป็นประจำเดือนด้วยครับ เป็นประจำเดือนด้วยก็ปกติค่ะ นะคะ อาหารอินเดียก็มาจ้า มีฉันคนเดียวเป็นเอเชียถ่ายรูปอยู่ผู้เดียว อ่า มีอยู่ มีอยู่ผู้หนึ่ง เออ ฉีดวัคซีนแล้วอยากไปไหนก็ไปเว้ย สบายใจ
And so I found myself down by the beach.
แนนรีวิววันที่สองจ้า วันนี้นะคะ หลังจากได้รับวัคซีนแล้วก็ ก็ไม่มีอาการปวดหัวนะคะเพื่อนๆ แต่จะมีอาการล้าวตรงแขนที่เราฉีดวัคซีนค่ะ เป็นครั้งคราวไป แบบเวลาเราโดนฉีดอะ มันก็จะเจ็บตรงแขนเนาะ ถ้าเกิดมีใครมาจับแขนเรามันก็เจ็บ แต่อาการปวดหัวคลื่นไส้ หรือถ่ายท้องเสียไม่มีนะคะสำหรับแมวสี แล้วก็ ทำไมแมวสีอยู่ดีอยากฉีดวัคซีนนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากฉีดค่ะ แต่พอดีว่าเพื่อนคนจีนนะคะ เขาแนะนำว่า เฮ้ยเธอ ถ้าเธอจะไปเที่ยวอ่ะกับฉันน่ะ ฉันขอให้เธอไปฉีดวัคซีนไว้บางทีอ่ะ เวลาการที่เราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย เวลาเราฉีดวัคซีนอ่ะ เขาก็ไม่ต้องมาขอให้เราไปตรวจโควิด test อ่า ถ้าเรามีตัวฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยโอเค ฉีดวัคซีน แต่พอดีว่าแมวสีอ่ะจะไปเที่ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สิงหาคมนี้ แล้วก็ คาบเกี่ยวคือหนึ่ง สองอาทิตย์พอดีนะคะ ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องตรวจโควิด test นะคะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปบัลแกเรียค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกฉีดจอห์นสันนะคะ เพราะจอห์นสันเนี่ยฉีดแค่เข็มเดียวไม่ต้องไม่ต้องฉีดสองเข็ม ไม่เหมือนไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาเนี่ยคือคุณต้องฉีดสองเข็มเข็มแรก แล้วคุณก็เว้นระยะหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาฉีดอีกรอบนึง แต่ของจอห์นสันคือฉีดเข็มเดียวจบ แล้วส่วนมากคนที่ได้รับจอห์นสันก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ หรือบางคนก็มี เขาบอกว่าจอห์นสันแรงนะคะ ฉีดเข็มเดียวคือจบนะคะ ก็เลยไม่ต้องฉีดเข็มที่สอง แต่ของแมวสีก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะคะ หลังจากการฉีด แล้วแต่ก่อนเนี่ย การฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะส่งจดหมายส่งพินมาว่าโอเค ถึงตาคุณแล้วนะให้คุณลงทะเบียนในเว็บไซต์นะคะ เขาอะส่งหาแมวอะมาเดือนกว่าแล้วแต่แมวไม่ได้ไป จนเพื่อนๆที่ทำงานเนี่ยไปกันหมดแล้วนะคะ แล้วที่ทำงานเขาก็มีการสนับสนุนให้คนที่ทำงานไปฉีดนะคะ โดยการให้พัก สี่ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง เข็ม ก็คือถ้าเกิดคุณไปฉีด หนึ่ง เข็ม คุณก็จะได้วันหยุดได้หยุดชั่วโมงเพิ่มอีก สี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณได้ฉีด สอง เข็มก็เป็น แปด ชั่วโมง แต่ของแมวสีเข็มเดียว น่าจะให้แค่ สี่ ชั่วโมง แล้วก็ให้เงินนะคะ สามสิบ ยูโรนะคะ เป็นเหมือนการสนับสนุนว่าเออให้ไปฉีดอะไรเงี้ย แล้วก็ฟรี ตอนนั้นก็เออกังวลว่าเฮ้ยเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นคนบางคนฉีดแล้วก็ปวดหัวตัวร้อนอ้วกถ่ายท้องเสีย แต่ตัวแมวสีเองไม่เป็นอะไรนะคะ จากนั้นก็เลยเออเอาวะ ฉีดก็ได้ ก็เลยโทรไป call center นะคะ ให้บริการดีมาก ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าไฟเซอร์คือจอห์นสัน เราก็เลยบอกว่าขอเป็นไฟเซอร์ได้ไหมบอกได้ โทรไปนะ แล้วก็ขอเขาก็ขอตัวบัตรประกันสังคมของเราอะนะ อ่ะ ไปปุ๊บ โทร แล้วเขาบอกโอเคได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะ ก็เราจะลงรายชื่อคุณเป็นรายชื่อการรอฉีดวัคซีนไฟเซอร์ แต่คราวนี้เพื่อนคนจีนเราแบบเก่งมาก ส่งแคปหน้าจอมาเลยว่า เธอมันมีแบบฉีดอีเวนต์แบบ no with appointment ก็คือไม่มีการนัดหมายก็คือ walk in ไปได้เลย ไปฉีดได้เลย แล้วเมื่อวานมันเป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็เลยไปค่ะ หลังจากเลิกงานนะคะ เพราะว่าอีเวนต์มันเปิด สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็น พอไปถึงคิวยาวนะคะ ก็เหมือนในรูปเมื่อวานเลยนะคะ ก็ตอนนั้นอยู่อันดับที่ ห้าสิบ นะคะ รออะประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าจะได้ฉีด มันช้าตรงไหนรู้ไหม พอเราไปถึงเนี่ย เขาก็จะถามหาเลขบัตรประกันสังคมของเรานะคะ แล้วก็ อ่า carte de séjour ค่ะใบใบ permit ของเรา resident permit ที่เรามีนะคะ ถ้าเราไม่มีสองใบเนี่ยเขาไม่ให้นะคะ เขาจะฉีดให้กับประชากรของของเขาเท่านั้นนะคะ แล้วเขาก็จะถามเราค่ะว่าเราเนี่ยท้องหรือเปล่า เราแพ้อะไรไหม เราใช้ยาอะไรไหมที่เกี่ยวกับเลือด หรือเราเป็นโรคร้ายอะไรไหม เราเคยเป็นมะเร็ง เราเป็นมะเร็งหรือเปล่า เราเคยมีโควิดไหมนะคะ ก็บอกว่าไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็เลยถามเขาว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะฉีดแบบของจอห์นสันเลือกจอห์นสันเขาบอกได้ คุณสามารถเลือกได้ระหว่างจอห์นสันหรือไฟเซอร์ แมวสีเลือกจอห์นสันเพราะฉีดแค่เข็มเดียวเท่านั้นนะคะ อ่าแล้วเราก็ถามว่าถ้าเราเป็นประจำเดือนมันมีผลอะไรไหมสรุปไม่มีผลอะไรนะคะ คราวนี้คุณหมอนะคะเขาก็ฉีดให้ค่ะ แบบนิ่มนวลมากไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอค่อยๆฉีดค่ะ พอหลังจากเราฉีดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็ให้เราไปนั่งตรวจเช็คอาการ สิบห้า นาทีว่ามีอาการอะไรไหม ตอนนั้นอาการก็ไม่มีผลอะไรนะคะ หรือว่าเรามโนหรือเปล่าว่าเอออาจจะปวดหัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็ขับรถกลับบ้านปกติ พอไปถึงบ้านประมาณ สาม ชั่วโมง ก็มีอาการแบบปวดตรงเนี้ยร้าวๆนะคะ ตรงแขน ก็เลยกินยาพาราเซตามอลไป ตื่นมาก็มีอาการร้าวๆอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ปวดหัวอะไรค่ะ วันนี้ก็ถือว่าโอเค ถ้ามีอาการอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็รีวิวการฉีดวัคซีนคนไทยในประเทศลักเซมเบิร์กก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตาม Meosri ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวสีในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เอาไว้ดีเช้า